ติดตามหาบุคคลในภาพที่เคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน เก้า ภาพ หนึ่งในนั้นคือภาพเด็กชายอายุเพียงหนึ่งขวบ ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งบิดาและมารดาได้พาเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด และแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว แต่ครอบครัวนี้ก็ยังจดจำเหตุการณ์แห่งความประทับใจได้ไม่รู้ลืม ติดตามได้จากรายงานครับ
ภาพเหตุการณ์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีไปทรงเยี่ยมโครงการหมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเด็งป่าละอูตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยังคงตราตรึงอยู่ในใจของนางสุนีภูมิประเทศชาวบ้านในตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ซึ่งได้มีโอกาสอุ้มเด็กชายอัตรภูมิหรือน้องหม่อมลูกชายวัยหนึ่งขวบเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด และถือเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววางพระหัตถ์ลงบนศีรษะของเด็กชายตัวน้อยและแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานกว่า สามสิบห้า ปี วันนี้นายอัตรภูมิได้รับการบอกเล่าเรื่องราวจากมารดาและผู้ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์สำคัญด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ในหลวงก็คือที่ที่สุดแล้วของของคนไทยทุกคนนะผมว่านะครับ ก็มันก็มีความตื้นตันที่มันมันมันอธิบายไม่ออกอยู่แล้วแหละว่าจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบว่ามันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเรื่องราวเนี้ยผมฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ คือที่บ้าน ที่คนในครอบครัวหรือว่าคนในหมู่บ้านเขาก็จะพูดถึงกันมาตั้งแต่ผมยังเด็กๆอะครับ มันก็ซึมซับมาตลอด จนผมไม่ห้อยพระ ไม่ใช่ว่าไม่นับถือนะครับ แต่ว่าทุกคนก็บอกว่า ผมมีสิ่งที่ดีอยู่บนอยู่บนหัวแล้ว ก็คือในหลวงท่านได้เป่าหัวอะไรของท่านไว้ให้
นายมนูญทองแย้มกำนันตำบลห้วยสัตว์ใหญ่และชาวบ้านที่มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนั้นยืนยันว่านายอัตรภูมิเป็นบุคคลในภาพที่กระทรวงวัฒนธรรมตามหาพร้อมแสดงความยินดีที่นายอัตรภูมิได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาลงนามถวายพระพรชัยมงคลที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานครซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการแสดงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของแผ่นดิน และอีกหนึ่งความทรงจำของครอบครัวภูมิประเทศคือต้นมะขามหวานอายุ สามสิบห้า ปีที่ปลูกอยู่ข้างบ้านพักเนื่องจากเป็นต้นไม้มงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับบิดาของนายอัตรภูมิส่วนที่บริเวณถนนหน้าบ้านซึ่งยังคงเป็นดินลูกรังเหมือนเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผ่านสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าการเดินทางจะยากลำบากเพียงใดแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบกนิกรของพระองค์ท่านทุกหัวระแหง ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที